สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ อยู่กับไอฮิงอีกแล้ว
ผักหมดนะคะ
ผักหมด พาไอฮิงมาซื้อส้มตำอีกแล้วนะ หิวส้มตำอีกแล้ว ไปขับรถ โอ้ เร็ว อู้ไอฮิงเดินรอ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  ไป เอ้าตกใจหมดเลย ไปไปไปโอ้ยฮิงเบาๆโอ้โหฮิงเอ้ย โอ้ถึงแล้วนะพี่น้อง ฮิงขับเบาๆหน่อยฮิง เอ้ย ไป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 
เอ้ยเอ้ยหมากินเลย
ใช่เหรอ เอาไว้ไงอะไรงี้อ่ะ อุ้ย อุ้ยอยู่ด้วยกันสองคนอีกแล้วอืมอุ้งอุ้ง
โอ๊ย
อุ้งอุ้งอีกแล้วครับโอ้
ไม่ต้องเลย วันนี้ไม่โชว์กล้อง
อะไรทอด อะไรเป็นไร
วันนี้ไม่โชว์กล้อง
แล้วแล้วแล้วเอาหน้าออกทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ได้แต่งหน้า
อ๋อไม่ได้แต่งหน้า
ไม่ต้องเลย
อ๋อไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยแล้ว
ไม่เอา
ไอ้ฮิงทำอะไร
อาจารย์มา มาหั่นเลย
หั่นอะไรอีกทำอะไรอีก อันนี้ครัวพี่ฮิงนะ เอาต้องหั่นด้วยนี่ ให้ฮิง
หั่นไปครึ่งนี้
โอ้ให้มันเล็กๆนะ
ไม่คิดจะไปซื้อน้ำมันให้จริงๆหรอ
อันนี้ นี่น้ำมันในรถพี่ก็มีดิ เบนซิน
เอามาวะ
ยี ไฟกับไหมครับ นี่ฮะ โอ้โหทำสองคนเลย
เมื่อกี้แกล้งอะไรหลาน
ใครแกล้งอะไรร้าน
ว่าอ้วน
แค่แกล้งฟ้าลงเห็นนี่
ไหนทอดลูกชิ้นกินนะ
ใช่
ใช่ เหมือนจะอร่อยนะพี่น้องอืมฮิงฮิง
ไปซื้อน้ำมันให้ก่อนไป สงสารเนาะ
เป็นไรน้ำมันไม่มีนี่
สงสารตัวเองอะน้ำมันมีนิดเดียวเองเนาะ
หมูมีนิดเดียวก็ทอดได้ดูอะเยอะอยู่นะนี่
มันเป็น ใช้น้ำมันเยอะแล้วใช้น้ำมันน้อยไม่เป็น
เออ เออ อันนี้เขาเรียกผัดลูกชิ้นนะ น้ำมันน้อยๆใช่ไหม นี่ก็รอฮิง หั่นลูกชิ้นกันนะโอ้กินหมดเป็นถุงเลยบ่ กินหลายเด้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ นี่เรามาถ่ายทำอยู่บ้านอาฮิงนะ
อ๋อปิ้งกระทะเลยล่ะ
อยู่กับอยู่กับแฟนสาวนะพี่น้อง
เออก็บอกว่าไม่มีน้ำมันมีน้ำมันแต่ก็ว่าเฮ้ย
อย่าอย่าอย่า ใจเย็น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 
พูดอะไรนี่ไม่อยากจะฟังเลย ก็ไปยกขึ้นไปแล้วมัน
อย่าให้น้องสายทานต้องโมโหนะฮิงนะ
หาแล้วกลิ่นแบบ
ไม่ไม่ต้มก็ได้อ้วน
ได้อะไรมากินอีก น้องน้ำกลับบ้านวันไหนนี่ฮะ
พรุ่งนี้ไปทำงาน
กลับบ้านวันไหน ฮะ
พรุ่งนี้ไปทำงาน
พรุ่งนี้นะไปทำงานพรุ่งนี้แล้ว อ้าวทำไมไปเร็วเถอะ
เอ้า
มาหาไอฮิงเมื่อวานเอง
ถ้าอยู่บ้านพี่เพนไปทำงานนี้
มาหาไอฮิงเมื่อวานเอง หยุดงานไม่ได้นี่
โอ้หยุดทำไมหยุดก็ไม่มีเงินกิน
ดี
เดี๋ยวไม่มีตังค์ให้เขาไปตีกันอีก
ยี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 เดี๋ยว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  อันนี้พูดหยอกใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไอฮิงจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย ยิงมาแล้ว เดินเลาะไปเรื่อยนะ
ไม่มี โอ้คนเรา
กินน้ำก่อนครับ โอ้ โอ้ มดขวด
พอแล้ว
ทอดลูกชิ้นไม่กรอบทอดทำไม
มันกรอบแล้ว น้ำมันเยอะมั้ง
ลบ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 
เอาครับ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 
ไม่เอาตะแกรง ลืมเด้อ อยู่ไหนอะ
กูอะไรกระทะเดียวนี่เหรอ
ก็มันไม่มี
ว่าแล้ว
อ่า อะไร
ทอดอะไรครับ
ไม่มีน้ำมันหยดด้วย
นี่แหละ น้ำมันน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไร ไปว่า
ถุงเหรอ
ถุงยังนี่
เดี๋ยวมันมี
ไปรอลูกพี่เราก่อนนะพี่น้อง เขาจะไปกินข้าวนะ
ถุงอยู่ไหน
ในตู้เย็น นี่ครับพี่น้องครับน้ำมันมันมีกระสู้ทอดจะได้กินนะ
นี่แหละ
น้องนะ
นี่แหละมันน้อย ไม่ต้องกินมันเยอะมันไม่ไม่มันไม่มันไม่ดี
อืม
ใช่ไหมอุงอุง
ลูกหอย
เนี่ย
เนี่ยแล้วก็เรื่องมากอยู่คนเดียวครับพี่น้อง
เรื่องมากอะไร ไหนพูดสิเขาเรื่องมากอะไร
เย่
ไปข้ามไปไปข้ามไป
อ่าเร็วอ่ะ
ไปข้ามไป
ไปไปเราไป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 เดี๋ยวให้อุงอุงเขาจัดการ
ไปข้ามมา ไปไหนข้ามหมด ฮะ เออหมดไม่ต้องหุง
เอาช้อนไปยัง
เอามาแล้ว
ไปไปไป
จานเอามาแล้ว
กินเลยกินเลยพี่กินแล้วฮิง พี่แซมกินแล้วนะ อันนี้ซื้อต้มส้มตำมาฝากกับฮิงเฉยๆ ไป เราไปกระท่อมทำใจกันครับ นี่นะพี่น้อง
เฮ้ยหมากินส้มตำแล้ว
เอา
อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวมา
ทำเพลงเลย
ไหนอันนี้นะ อันนี้บอก นี่ครับ
โอ้ตกมาจะร้อนเลย
เนาะตกแค่นี้ตกทำไมตู่
ตัวหาพี่หมูก่อน
โทรหาไป จะพาไปถ่ายคลิป นี่นะก่อนออกงานเราต้อง โซ่ยก่อน อุ๋งอุ๋งเร็วสิ อืม โอ้ เอายิ่งพูดยิ่งเดินช้านะ เดินเร็วๆน้อย ว้า
ไม่ต้องถ่าย
<laughs> เป็นไรเป็นไร
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
โอ้ไม่ได้แต่งหน้าก็สวยเหรอ
ไม่
เออ
ด้วยอย่างกระสบนี่
ก็ก็ถ่ายไปครึ่งคลิปแล้วเลย
หน้า
อ่ะ มันเห็นแล้วเลย
ไม่กินข้าวนะ
แย่งตัวเองกินอร่อยกว่า ก็ทำมา
โอเค ตัวหาพี่หมูอยู่
ตาพี่มูบ่แกอยู่ไหนวะ
มันรีบพี่น้องเออเขาใจใส่ไปเลย
โอ้ อ้า ปาด เป็นตาแซ่บเลยวะโอ้
ช้อนก็มีปะล่ะ
อ้าว วิธีชาวบ้านนะยิงเนาะใช่ไหม
ล้างมือยัง
อู้เป็นตาแซ่บครับ
นะครับ ทำมา
เอาเลยเอาเลย กินมาแล้วแซมกินมาแล้ว อืม
ไหนพี่ดำมาจะมา
โอ้เกกลับเร็ว
มาทำอะไร
มาถ่ายคลิปมึง มาหาเล่นกับมึงอ่ะอู้
อืม
เออ
เออ
กินด้วยกันมาหนอเอากินกับฮิงอ่ะ น้องน้ำ อ้าว
มองขนาดนี้ลงมาถามเลยไหม
อะไรโอ้ใจเย็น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  ใจเย็นถ่ายทำอยู่นะถ่ายทำอยู่
มุดอยู่ เอ้ย
อืม
โอ้ย
โอ้ กินเป็นแสบครับ
ทำอะไร
อุปละ
อืม อร่อยไหมฮิง ส้มตำอร่อยไหม
เอาเลย
อร่อยกว่าเมื่อวานบ่ อันนี้ถุงยี่สิบบาทเองนะส้มตำเนี่ย ยี่สิบบาท
เมื่อวานสี่สิบบาท
ไม่ทำไมถูกจังวะเนาะ
ราคาปกติ
เนาะ ใช่ไหม
ขึ้นน้ำมันแล้ว
มันไม่ได้มีเครื่องอะไรมากมายนะ
นี่ทอดลูกชิ้นกินกับแกล้มนะแกล้มกับส้มตำ โอ้
ไม่เอาหรอกวันนี้กินข้าว ไม่อุ้มหรอก
อืม แซ่บหลายอือ
มีลิขสิทธิ์เหมือนกันนะอย่าบอก
นี่ฮะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ